เราก็มาดูกันครับในส่วนของ ข้อ1ครับ ในข้อสอบ 9 วิชาสามัญนั่นเองนะครับหรือว่าในปีนี้น่าจะยังใช้ชื่อว่า7วิชาสามัญอยู่นะครับ ในปี58เนี่ยนะครับแต่ปี59เป็น9วิชาแล้วนะครับแล้ว ก็ปี60 61อะไรอย่างนี้ก็น่าจะใช้ชื่อว่า9วิชาต่อไปนะครับ โอเคเรามาดูกันครับ เขาบอกว่า รางลื่นครับรูปวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง D ใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ในระนาบดิ่ง M นะครับ ขอโทษครับเว้นวรรคผิดนะครับตั้งอยู่ในระนาบดิ่ง M เป็นวัตถุเล็กๆถลายไปมารอบๆจุด A โดยไม่มีความฝืดเลยนะครับ และด้วยแอมพลิจูดเล็กๆนะครับคาบของการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่อะไรครับหลังจากที่เราเนี่ย อ่านโจทย์ข้อนี้ไปแล้วเนี่ย เราเนี่ย พอจะรู้ไหมครับว่า ในโจทย์ข้อนี้เขาต้องการวัดความรู้เรื่องอะไรของเรานะครับหรือว่า วัด ความรู้ในด้านไหนของเรานะครับพอจะรู้ไหมครับ ถูกต้องครับ ด้วยอะไรครับด้วย keyword ว่า อย่างเช่น ถลายไปมาถูกไหมถลายไปมา ถลายไปมาเนี่ย มันดูเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรถูกไหม นะครับแล้วก็ไม่มีความฝืดเลยนะครับไม่มีความฝืดเลย เอ๊ะไม่มีความฝืดเลยนะครับ ก็แสดงว่ามันจะถลายไปมารอบเรื่อยๆถูกไหม อย่างแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วอันนี้ครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้หัวข้อที่ต้องใช้จาก2คำใบ้แรกเนี่ย เรามาดูคำใบ้ที่3กันครับ ด้วยอะไรครับด้วยแอมพลิจูดเล็กๆครับด้วยแอมพลิจูดเล็กๆนะครับ ด้วยแอมพลิจูดเล็กๆเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับ หลักหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นลักษณะหนึ่งเนี่ย ของเรื่องอะไรครับ การเคลื่อนที่ไปไปมามาด้วยแอมพลิจูดเล็กๆแล้วก็ไม่มีความฝืดเลยเนี่ย ถูกต้องครับ เขียนไว้หน่อยไหมครับว่ามันคือเรื่องอะไรครับsimple harmonic ถูกไหม Simple harmonic ถูกไหมครับ motion ครับ หรือว่าการเคลื่อนที่แบบ harmonic อย่างง่ายนั่นเองนะครับ Simple harmonic motion นะครับ โอเค เขาถามอะไรเราครับ เขาถามเราว่า ค่าของการเคลื่อนที่ครับ ค่าของการเคลื่อนที่เนี่ย กลับไปกลับมาเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมครับ เวลาเราเรียนเรื่อง simple harmonic เนี่ย ยังไง ก็หนีไม่พ้นถูกไหมครับ มันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องที่หนีไม่พ้น เช่น ความเร่งที่จุดสมดุล ความเร่งที่จุดสูงสุด หรือว่าจะเป็นอะไรครับ หรือว่าจะเป็น ความเร็วที่จุดสมดุล ถูกไหม หรือว่าจะเป็นความเร็วที่จุดสูงสุด ถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นเมื่อพูดถึง simple harmonic ถูกไหม นอกจากนั้นก็ยังมีอะไรครับ การกระจัดมากสุด ถูกไหม และส่งผลกับความเร็วอะไรอย่างนี้ยังไงนะครับ ที่เรามาดูตรงนี้ครับ ค่าของการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเนี่ยเป็นเท่าใด ถูกไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยจะมีปัญหาตรงที่ว่า simple harmonic เนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวถูกไหม มันมีแบบที่ว่าเป็นอะไรครับ มวลติดปลายสปริง หรือว่าเป็นแบบเป็น ลูกตุ้มนาฬิกาถูกไหมแกว่งไปแกว่งมานะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรครับแปลกๆกว่านั้นก็มีอะไร มีการที่เหมือนกับมีวัตถุชิ้นหนึ่งที่มี ความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวถูกไหม แล้วเราไปทำไงครับ กดมันลงถูกไหมแล้วให้มันเนี่ยเด้งขึ้นเด้งลง เพราะว่ามันก็มีเรียกว่าอะไรอะแรงลอยตัวถูกไหมครับ buoyant force นะครับ อย่างนั้นก็มีถูกไหม มันก็ดันมีหลายแบบอีกนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องมาลองวาดเราต้องมาลองวาดรูปดูครับว่ามันเนี่ยจะไปตรงกับแบบไหนนะครับ โอเค ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็มีอะไรครับ เขาบอกว่ามันมีอะไรครับ รางลื่นถูกไหมรูปวงกลม ถูกไหมครับ โอเค วงกลมพี่ดูใช้ได้นะครับ ดูสวยทีเดียว นะ <laughs> ครับ แล้วอะไรอีกครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง D นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง D D ใหญ่นะครับ โอเค ให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนั่นนะครับ จุด O นะครับ โอเค ตั้งอยู่ในระนาบดิ่งด้วยนะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า ความเร่งเนี่ย หรือว่า G เนี่ย มีทิศลงอย่างนี้ถูกไหมมีทิศลงนะครับ เพราะตั้งอยู่ในระนาบดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ m ครับ m เนี่ย m เล็กเนี่ยนะครับ เป็นวัตถุเล็กๆถลายไปมารอบๆจุด A ครับ รอบๆจุด A นะครับจุด A รอบๆจุด A อย่างนั้นจุด A มันก็ควรต้องเป็นตรงนี้ถูกไหม เป็นจุดต่ำสุดของวงกลมนะครับ วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ นี่เป็นจุด A ถูกไหม จุดตรงนี้นะครับ แสดงว่าเจ้าลูกวงกลม M เนี่ยหรือว่ามวล M เนี่ย เคลื่อนที่อย่างนี้ถูกไหมกลับไปกลับมานะครับ โอเค โดยไม่มีความฝืดเลยครับและด้วย m เป็นจุดเล็กๆด้วยนะครับค่าของการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เคยเห็น simple harmonic รูปนี้ไหมครับ รูปที่เหมือนกับมีมวลกลิ้งอยู่ในท่อเล็กๆนะครับ เคยเห็นก็แปลกแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่น่ามัน ตามหลักสูตรเนี่ยมันไม่ควรจะเรียนไปถึงเรื่องนี้ถูกไหม ตามหลักสูตรเนี่ยมัน เรามีแค่อะไรครับ เรามีแค่เป็นแบบเพนดูลัมถูกไหม ก็คือเป็น ลูกกลมแกว่งไปแกว่งมาเท่านั้นเองถูกไหมครับ หรือว่ามีมวลติดอยู่ที่ปลายสปริงถูกไหมครับ แล้วมันก็เคลื่อนที่เข้าไปเข้ามาอย่างนี้ถูกไหมครับ แค่นี้เท่านั้นนะ นอกนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันคือ เริ่มเกินหลักสูตรแล้วนะครับแต่ว่า มันก็สามารถหาได้นะครับ แต่ว่าในข้อนี้ครับ ในข้อนี้นะครับ มันเนี่ย บอกว่า ในรางลื่นเนี่ย รางลื่นเนี่ยไม่มีความฝืดเลยถูกไหม ถ้าเกิดมันไม่มีความฝืดเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับเจ้ามวล m เนี่ยเคลื่อนที่ไปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เราจินตนาการได้ไหมครับว่า มวล m เนี่ยเหมือนกับมีเชือกผูกอยู่ตรงนี้ถูกไหม มีเชือกผูกอยู่ตรงเนี้ยและนี่คือ จุดสมดุล เราจินตนาการอย่างนั้นได้ไหม ได้ถูกไหม เพราะว่าระยะห่าง ทุกจุดเนี่ยใน รางวงกลมเนี้ย กับจุดศูนย์กลางเนี่ยเท่ากันถูกไหมครับมันเป็นนิยามของวงกลมอยู่แล้วนะครับ โอเคดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยมันดันไปตรงกับกรณีนี้เฉยเลยถูกไหมครับ มันก็ไม่ได้บังเอิญหรอกนะ คนออกเนี่ยเขาก็จงใจแหละนะครับ โอเค แล้วเรารู้ไหมครับว่าคาบเนี่ยหรือตัว t ใหญ่ของอันเนี้ย มันมีสูตรว่าอะไรนะครับ มันมีสูตรว่า t เท่าอะไรครับ2 พายถูกไหม แล้วก็ square root ด้วย root L ถูกไหมครับส่วน g นะครับ คาบเนี่ยคาบของเจ้าตัว simple pendulum เนี่ยนะครับหรือว่าลูกตุ้มอย่างง่ายเนี่ยนะครับ จะ มีความแปลกนิดนึงคือ ไม่ว่ามวลที่แขวนอยู่ตรงปลายลูกตุ้มเนี่ยมีค่ามากขึ้นหรือว่าน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย ยังไงนะครับยังไงคาบก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ คาบจะเปลี่ยนตามความยาวเชือกกับแรงโน้มถ่วงเท่านั้นนะครับ โอเค เราก็มาวิเคราะห์กันครับ ที่ไหนครับ ที่ จุดศูนย์กลางถึง m เนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ครับd ส่วน2ถูกไหม ตรงนี้นะครับ d ส่วน2ส่วน เราก็รู้อยู่แล้วว่าสนามโน้มถ่วงเนี่ยคือ g ถูกไหมครับ โอเคดังนั้นเราก็รู้แล้วถูกไหม คำตอบของข้อนี้มันต้องเป็นอะไรครับ อะไรครับเป็น2พายถูกไหม2พายมาก่อนนะครับ แล้วก็ square root ด้วย d ส่วน2ถูกไหม แล้วคูณกับอะไรครับ g นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู choice กันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ choice มาครับ จำคำตอบของเราได้ไหมครับคำตอบของเราเนี่ย คืออะไรครับ t เท่ากับอะไร2พายถูกไหม square root d ส่วน2ถูกไหมครับอันนี้คือระยะ ของเชือกเสมือนถูกไหม แล้วคูณด้วย g นะครับ โอเค เราก็มาหากันครับว่าใน choice ไหนเนี่ยมันตรงที่สุดนะครับ ดูแล้วนะครับหน้าตามดูแปลกๆถูกไหม เนี่ยข้อสอบ9วิชาสามัญเนี่ยหรือ7วิชาเนี่ยจะชอบเล่นอย่างนี้นะครับ คือสมมุติว่าเราเนี่ยหาคำตอบมาได้ถูกไหมครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องเสียเวลาจัดรูปคำตอบใหม่นะครับหรือว่าทำให้ คำตอบเนี่ยมันอยู่ในรูปที่เป็นในรูปของ choice นะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว square root เนี่ยเขาก็ไม่ชอบนะครับ เขาชอบให้มันเป็นยกกำลัง1ส่วน2มากกว่าถูกไหม ใครๆก็รู้ถูกไหมครับว่า root square root เนี่ยกับยกกำลัง1ส่วน ยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยมันเท่ากันถูกไหมครับ โอเค เราก็ดูง่ายๆครับ2พายอยู่ข้างบนถูกไหม2พายอยู่ข้างบนนะครับก็มี choice นี้ choice นี้ choice นี้นะครับ แล้วก็มี d กับ d กับ 2g อยู่ข้างล่างถูกไหมก็เป็น choice นี้เลยนะครับดังนั้น ข้อนี้ครับเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ใน choice ข้อ2นั่นเองนะครับ มี2พายถูกไหมครับแล้วก็มี d แล้วก็มี 2g แล้วก็ยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยก็คือ root เจ้าตัวนี้เลยถูกไหม นะครับ โอเคกลับมาดูข้อนี้ใหม่อีกนิดนึงนะครับ ข้อนี้ เราจะทำไม่ได้เลยถูกไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่รู้จักในการเขียนเจ้าตัวเชือกเสมือนขึ้นมาถูกไหมครับ สำคัญมากเลยนะ ในการที่เราเนี่ยจะวาดรูปก่อนถูกไหม แล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันคล้ายกับ ที่เราเคยเรียนมาตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเราสามารถประยุกต์ใช้มันได้ยังไงบ้างถูกไหม นะครับ ก็คืออย่างในข้อนี้เราต้องเหมือนกับจินตนาการว่ามันมีเชือกเสมือนขึ้นมานะครับความยาว d ส่วน2ถูกไหม เพราะว่าตรงนี้มันฝืดเอ้ยมันลื่นเลยมันไม่มีความฝืดเลยถูกไหมก็เหมือนกับมันแกว่งอยู่ธรรมดาเลยถูกไหมครับ โอเคครับข้อนี้ก็เสร็จไปครับ ตอบข้อ2นะครับ หรือว่าใครไม่มี choice เนี่ยก็ ตอบว่า คาบเนี่ยเท่ากับ2 pi square root d ส่วน 2g นะครับ ถูกไหม ไม่จำเป็นต้องมี choice ก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าเขาถามเรามาอย่างนี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับข้อนี้ขอบคุณครับ